แล้วก็ผ่านมาหลายคนแล้วแล้วจะทำยังไงล่ะเนี่ยมีคำถามไหมครับสำหรับผมเนี่ย จริงๆแล้วสำหรับผมเนี่ยถามไม่ว่าจะธรรมะเรื่องอะไรนะหมดธรรมไม่ว่าจะเรื่องธาตุรู้หรือเรื่องอื่นๆนะ ถามได้หมดนะผมเองก็เรียกว่าก็ศึกษาธรรมมาพอสมควรทุกสาย รวมทั้งปริยัติก็ศึกษามาพอสมควรเพราะฉะนั้นใครจะถามเรื่องอะไรก็ยินดี เนี่ยแต่ผมกลัวจะตกงานนะเพราะอีกหน่อยอาจารย์สมหวังจะไม่ให้ผมทำตรงนี้ก็เพราะตรงนี้แหละตกงาน ไม่มีคนถามนี่จะยุ่งเลยนะฮะ มีไหมฮะมีไหม
เชิญนะครับ อาจารย์มงคลเตรี
ถ้าอย่างนั้นให้อาจารย์มงคลถามกลับดีไหมคะว่าแต่ละ
ยมพร้อม
อ๋อ
คนเข้าใจยังไง
โอ้คือวันนี้จากการที่ได้ฟังตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ยนะฮะก็มีทั้ง อาจารย์อมรอาจารย์น้อยเนี่ยรวมทั้งแม่ติด้วยมาเสริมเนี่ยอยากจะถามว่าพวกเราเนี่ย เข้าใจหรือเข้าไปเห็นธาตุรู้หรือยังถ้าใครที่เห็นธาตุรู้แล้วยกมือขึ้นครับ ใครที่ยังไม่เห็นธาตุรู้ ยกมือขึ้นครับ
ไม่เป็นไรครับไม่ต้องอายอะไรนะครับนะ
มีสองคน มีสองคนเอง คนอื่นมีไหมครับที่ยังไม่เห็นธาตุรู้ มีสองคนนะ แสดงว่าทุกคนเห็นธาตุรู้แล้วใช่ไหมครับ
แล้วคนไม่ยกด้วยนะคะอาจารย์
เห็นแล้วนะ โอ้แม่ติก็เห็นแล้วไงเอาเมื่อกี้ยกหรือเปล่าผมไม่ได้เห็น
มีคนที่ยกมือด้วย
อ๋อเหรอฮะไม่เห็นธาตุรู้เหรอฮะ
ไม่คือไม่ตอบทั้งสองอย่าง
อ๋อแม่ติแบบนิ่งเป็นใบ้เหมือนที่น้องคนนั้นก็พูดอะนะ แสดงว่าส่วนใหญ่เนี่ยฟัง ถามว่าฟังช่องอยู่ธาตุรู้มาพอสมควรนะฮะก็เลยเข้าใจเรื่องตรงนี้ว่าธาตุรู้คืออะไรนะครับ ตรงนี้ก็เลยถือว่าเป็นการที่ว่ามาทบทวนนะฮะมาฟังทางด้านทฤษฎีด้วยเสริมด้วย นะแล้วก็มี อาจารย์ทั้งหลายที่มาพูดในวันนี้แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยในฟังในช่องธาตุรู้แล้วเนี่ยก็มันมีทั้งหมดตอนนี้800กว่าคลิป ซึ่งใน800กว่าคลิปเนี่ยมันก็เกิดจากพวกเราเนี่ยแหละที่เข้ามาฟังแล้วเกิดการสนทนาธรรมกัน แล้วก็ส่งสภาวะคุยกับอาจารย์สมหวัง พอคุยไปคุยมาเนี่ยมันเหมือนกับเป็นเคสตัวอย่างผมเคยพูดกับอาจารย์สมหวังว่า ไอ้แต่ละ EP เนี่ยมันเหมือนกับในสมัยพุทธกาล ในสมัยพุทธกาลเนี่ยเวลาพุทธเจ้าเนี่ยท่านจาริกไปเนี่ยท่านไปเจอคนแต่ละคนนะ ท่านก็พูดคุยสนทนาธรรมะแบบเนี้ยทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่อง แล้วแต่ละเรื่องเนี่ยก็ถือว่าเป็นพระสูตรหนึ่งสูตร เป็นเรื่องราวในเวลานั้นเกิดที่เมืองนั้นมีใครพูดกับใคร แล้วก็มาคุยกับพระเจ้าอะไรเงี้ยก็คือพระสูตรแต่ละพระสูตรเช่นกันใน EP แต่ละ EP ที่อาจารย์สมหวังได้มีการพูดคุยกับคนที่มาฟังเนี่ยมันก็เหมือนกับพระสูตร ที่ทำให้รู้ว่าอุปนิสัยของแต่ละคนเนี่ยเป็นอย่างไรแล้วท่านก็มีทางแก้ให้เสร็จ งั้นในการที่เข้าไปฟังใน EP แต่ละ EP เนี่ยเท่ากับว่าเราเรียนรู้พระสูตรซึ่งเป็นสถานการณ์เป็นคนจริงๆที่มีอยู่เป็นตัวเป็นตนจริงๆ ที่ปรากฏอยู่ แล้วสามารถจะโต้ตอบได้ว่าเข้าใจอย่างไรด้วย เพราะฉะนั้นทุกคนที่เข้าไปศึกษาไปฟัง EP แต่ละ EP เนี่ยมันเหมือนเราอ่านพระไตรปิฎก ผมก็ไม่ได้ว่าจะพูดแบบไปเทียบเคียงกับพระสูตรในพระไตรปิฎกแต่มันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นของแต่ละคนที่มีสภาวะอย่างไรแล้วอาจารย์ท่านก็สอนตรงนั้นสอนตรงนั้น เทียบเคียงกันได้แบบนั้นเลย เมื่อใครที่ศึกษาใน EP แต่ละ EP เนี่ยมันเหมือนเราได้อ่าน แต่ในอ่านนั้นมันยังเป็นตำราแต่นี่มันคือเรื่องจริงสภาวะธรรมจริงๆของคนแต่ละคนที่มีสภาวะธรรมอย่างไรอย่างล่าสุดนี้น้องอันซีนเนี่ย ซึ่งอายุ20ปี เขาพูดสภาวะธรรมได้ดีมาก นะครับแล้วเขาใช้เวลาในการฟังรู้สึกจะเดือนเดียวเนาะถ้าจำไม่ผิดเดือนเดียว คิดดูมันเหมือนกับสมัยพุทธกาลเลยว่าในสมัยพุทธกาลเนี่ยเวลาพุทธเจ้าไปเทศเนี่ยนะ ท่านพุทธเจ้าเทศจบคนบรรลุธรรมเลย หรืออาจจะไปปฏิบัติต่ออีกนิดหน่อยเป็นลักษณะนั้น ซึ่งเหตุการณ์อย่างนี้ไม่ได้เกิดขึ้นมานานแล้ว เพราะส่วนใหญ่แล้วเราที่ผ่านมาแล้วก็ปฏิบัติธรรมแบบโชคโชนมา5 ปี10 ปี20 ปี30 ปี ก็ยังไม่เข้าใจยังไม่เข้าถึงอ่ะ ก็ยังต้องปฏิบัติต่อผมเคยถามพี่คนหนึ่งอ่ะว่าพี่สนใจปฏิบัติธรรมไหมเขาบอกสนใจปฏิบัติธรรมแล้วพี่เข้าคอร์สหรือเปล่าเข้าคอร์สแล้วไปมากี่ครั้งแล้วก็ไปมาทุกครั้งแล้วไม่จบสักที ไปอยู่นั่นแหละไปอยู่นั่นแหละแสดงว่าเขายังไม่เข้าใจ ถ้าเข้าใจแล้วเนี่ยมันไม่ต้องไปปฏิบัติอีกต่อไปแล้ว เพราะการที่เข้าถึงธรรมแล้วเนี่ย มันไม่มีการปฏิบัติ มันหมดตัวตนแล้วไม่มีการปฏิบัติแต่มันมีธาตุรู้ซึ่งมันทำงานตลอดเวลา ธาตุรู้เนี่ยมันทำงานรู้ตลอดเวลาในขณะที่มีสิ่งปรากฏ สิ่งปรากฏมันก็อ่านได้แก่ตาหูจมูกลิ้นกายและใจก็คือรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมารมณ์และความคิดนึกต่างๆคือธรรมารมณ์ คือธาตุรู้เขาก็ทำหน้าที่ไป ไอ้สิ่งถูกรู้ก็ได้แก่ขันธ์ห้าเขาก็ทำหน้าที่ของเขา เราไม่ได้มีตัวตนปฏิบัติมันเพียงแต่เป็นการทำหน้าที่ของสองฝั่ง ฝั่งขันธ์ห้าก็คือฝั่งถูกรู้ และฝั่งธาตุรู้เขาก็ทำหน้าที่รู้ ก็เข้าใจความจริงแค่นี้จบเลยไม่ต้องปฏิบัติอะไร มันจึงเป็นการรวดเร็วสำหรับคนที่มาฟังเรื่องธาตุรู้เข้าใจ ว่ามันไม่มีตัวตนไปทำอะไรมันเป็นการทำหน้าที่ของขันธ์ห้าเป็นการทำหน้าที่ของธาตุรู้เท่านั้นเอง เมื่อเข้าใจอย่างเงี้ยมันเก็ตง่ายเลย มันไม่ใช่ต้องไปปฏิบัติไปเข้าคอร์สแล้วเข้าเข้าอีกเข้าเข้าอยู่นั่นแหละเป็น10 ปีแล้วก็ยังไม่จบ ก็แสดงว่าท่านยังไม่เข้าใจ ถ้าเข้าใจแล้วเนี่ยมันจบเลยเนี่ยอย่างผมฟังเนี่ยถ้าทุกคนบอกว่าเข้าถึงธาตุรู้แล้วมันจบทันทีเลยนะ มันเหมือนสมัยพุทธกาลที่ว่าพุทธเจ้าเวลาเทศปุ๊บจบเลยเข้าใจเลยเป็นโสดาบันไปเลย หรือจะเป็นอรหันต์ไปเลยผมก็ไม่ว่านะ ทุกท่านก็สามารถเป็นได้เลย คือฟังแล้วมันก็สักแต่ว่าฟังอ่ะมันไม่ได้ปรุงแต่งต่ออ่ะมันเป็นแค่การทำงานของธาตุรู้และเป็นการทำงานของขันธ์ห้าก็แค่นั้นเอง นะฮะ เพราะฉะนั้น เนี่ยเวลาผมมาพูดตรงนี้มันถึงแต่แรกๆเลยเริ่มต้นในการที่มาบรรยายเรื่องธาตุรู้เนี่ยมีคนถามเยอะเพราะมันเป็นช่วงใหม่ๆแต่หลังจากที่ของเราเนี่ยโซเชียลมันออกไปเยอะนะฮะ2 ปีแล้วร่วมเกือบ2 ปีเนี่ยคนเริ่มเข้ามาฟังกันเยอะขึ้น แล้วจากการฟังเท่านั้นเอง จากการฟังเนี่ยขณะที่ฟังมันก็คือการปฏิบัติไปในตัวมันมีปริยัติปฏิบัติปฏิเวทไปในตัวในขณะที่ฟังจบ มันเหมือนในสมัยพุทธกาล ในสมัยพุทธกาลเวลาพระเจ้าเทศเนี่ยมันก็คือมีปริยัติแล้วก็ปฏิบัติตอนนั้นแล้วก็ปฏิเวทตอนนั้นเลย มันไม่ใช่ว่า ฟังแล้วพรุ่งนี้ไปปฏิบัติหรือไปปฏิบัติต่ออะไรเงี้ยไม่ใช่ฟังแล้วเก็ตเข้าใจว่า มันมีการทำงานของธาตุรู้กับสิ่งถูกรู้ที่เขาทำงาน แล้วมันก็คือไม่ใช่เรา มันเข้าใจตรงนี้ เมื่อมันเห็นความเป็นไม่ใช่เราละสกายทิฏฐิได้ไอ้ตัวอื่นๆที่เมื่อกี้น้อง เอ็มพูดอ่ะมันจะไหลไปเอง ไอ้สังโยชน์10เนี่ยมันจะไหลไปเอง ขอให้มันละความเห็นว่าเป็นตัวเป็นตนได้เนี่ย ต่อไปเนี่ยมันจะไหลไปเอง แล้วพระองค์ก็ทรงรับรองไว้ไม่เกิน7 ปี7 เดือน7 วันใช่ไหมไม่เกิน7 ชาติถ้าเป็นโสดาบันคือจริงๆแล้วใครที่อยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยเขาไม่ยอมอยู่ตรงนี้หรอกเขาก็จะต้องพัฒนาไปเรื่อยๆขอให้เข้าใจเบื้องต้นเข้าใจคำว่าสักกายทิฏฐิได้เดี๋ยวมันจะพัฒนาไปเองมันยากตรงสักกายทิฏฐินี่แหละแต่พอเรามาเข้าใจเรื่องธาตุรู้เนี่ยมันจะเห็นกระบวนการทำงานของธาตุรู้กระบวนการทำงานของขันธ์ห้า จึงเข้าใจเลยว่ามันไม่มีตัวเรา มันก็เลยง่ายตรงนี้ไง มันง่ายตรงนี้เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาฟังตรงนี้มันจึงเร็วไงครับเร็วในคลิปต่างๆที่เปิดออกมาเนี่ยมันมีแต่คนที่เข้าใจเข้าใจเข้าใจแล้วก็ปฏิบัติเร็ว ล่าสุดนี่ก็มีคุณเอ็มเบเกอรี่เนี่ย ก็เร็วมากใช้เวลาไม่นานแล้วก็มีอีกหลายหลายเคสที่เป็นลักษณะนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับก็มีอยู่2 คนเองที่บอกว่ายังไม่เข้าใจเดี๋ยวจะมีการแบ่งกลุ่มเนาะ ผมก็คิดว่า จะมีคำถามอีกไหมล่ะครับถามนอกจากเรื่องธาตุรู้ก็ได้นะ เพราะว่า ไม่มีคนถามเวลาผมเหลือเยอะไงเขาให้เวลาผมตั้งชั่วโมงหนึ่งปรากฏว่าไม่มีคนถามเนี่ย มีไหมครับ
คำถามค่ะอาจารย์ อาจารย์คะสมมุติว่าคนที่ปฏิบัติธรรมแล้วไม่รู้ขันธ์ห้าไม่รู้อะไรเลยสามารถมาเรียนรู้แค่ธาตุรู้กับสิ่งที่ถูกรู้แค่นี้ได้ไหมคะ
แค่นี้ก็ได้ จริงๆแล้วรายละเอียดเรื่องขันธ์ห้าเนี่ยมันเป็นภาษาสมมุตินะ ผมจะบอกให้ว่ามันเป็นภาษาสมมุติคือในสมัยที่พระเจ้าท่านบรรลุธรรมเนี่ยท่านต้องสร้างภาษาสมมุติขึ้นมาเพื่อให้คนเนี่ยเข้าใจเหมือนเราต้องมีภาษาสมมุติมีชื่อมงคลมีชื่ออะไรเงี้ยเพื่อให้เข้าใจว่านี่คือมงคล แต่ถามว่ามงคลเนี่ยรู้จักผมแต่ไม่รู้จักชื่อก็มีใช่ไหม รู้จักผมแต่ไม่รู้จักชื่อแต่ถามว่ารู้จักหรือยังรู้จักแล้วแต่ไม่รู้จักชื่อตอนนั้นเอง ไอ้เรื่องของการที่เราเข้าไปรู้สิ่งที่ถูกรู้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องรู้หรอกว่าสิ่งถูกรู้เป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่จำเป็น แค่มันเป็นสิ่งปรากฏแค่สิ่งถูกรู้ที่ธาตุรู้เข้าไปรู้มันเป็นชื่ออะไรก็เรื่องของมันไม่เกี่ยว เข้าใจไหมฮะคือสิ่งถูกรู้มันจะมีอะไรล่ะเนี่ยทางตาก็คือรูปทางหูก็คือเสียง ทางจมูกคือกลิ่น ทางลิ้นคือรสทางกายก็คือสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งทางใจก็คือคิดนึกสุขทุกข์ ไอ้ตาเนี่ยก็คือรูปเนี่ยคือภาษาธรรมก็เรียกรูปรูปขันธ์ทางหูคือเสียงก็รูปขันธ์ทางจมูกก็คือกลิ่นก็รูปขันธ์ ทางลิ้นรสก็คือรูปขันธ์ ทางกายเย็นร้อนอ่อนแข็งก็รูปขันธ์ในขณะที่มีรูปขันธ์เนี่ยมันก็เกิดความรู้สึกใช่ไหมเวลามีผัสสะกระทบก็เกิดความรู้สึกความรู้สึกสุขทุกข์ต่างๆสุขทุกข์ก็เป็นสิ่งถูกรู้เหมือนกัน ถึงแม้ว่ามันจะ ไม่มีชื่อแต่เราก็รู้ได้ว่ามันมีความสุขความทุกข์ปรากฏ ความทรงจำก็คือความนึกความนึกความสิ่งที่มันเป็นอดีตแล้วเป็นข้อมูลความทรงจำ นะฮะความทรงจำเวลาเรานึกขึ้นมานึกอะไรขึ้นมาเมื่อวานเราทำอะไรมา มันก็เป็นสิ่งถูกรู้ที่ธาตุรู้เข้าไปรู้ เราอาจจะไม่ได้บอกว่าเรียกว่าสัญญาขันธ์ก็ได้แต่มันคือเรื่องราวที่เราเคยจำมาได้ เราไม่อาจจะบางทีเราไม่รู้ภาษาธรรมะว่าเขาเรียกสัญญาขันธ์แต่จริงๆก็คือเรื่องราวหรือข้อมูลที่มันอยู่ในสมองเราอะ ข้อมูลที่เราจำได้นั่นแหละก็คือสัญญาขันธ์แต่เราก็รู้ได้ว่ามันเกิดการนึกคิดขึ้นมาแล้ว ส่วนความปรุงแต่งก็คือความปรุงแต่งที่เกิดจากความคิดนึกต่างๆในการที่ภาษามันกระทบมันคือสังขารขันธ์ซึ่งเราอาจจะไม่ต้องรู้ภาษามันก็ได้มันก็คือสิ่งถูกรู้นั่นเอง สิ่งถูกรู้หรือสิ่งปรากฏที่มันเป็นความคิดขึ้นมาอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นภาษาธรรมเนี่ยมันคือภาษาสมมุติที่เขาสมมุติขึ้นมาเพื่อให้เรารู้จักว่าชื่ออะไรชื่ออะไรบางคนที่ไม่ได้เรียนแต่มาฟังเรื่องธาตุรู้หลายหลายคนนะฮะไม่ได้เรียนธรรมะอะไรมากมายอย่างคุณเอ็มเบเกอรี่เขาบอกไม่รู้เรื่องเลย ธรรมะอะไรต่างๆไม่รู้เรื่องแต่เขาฟังเรื่องธาตุรู้อาจารย์สมหวังโดยฟังคลิปเนี่ยเขาก็สามารถเข้าถึงเวลาเขาอธิบายสภาวะธรรมเนี่ยมันใช่เลยทั้งนั้นเลย มันใช่เลยทั้งนั้น นะฮะไม่จำเป็นต้องรู้อะไรมากมายเพราะจริงๆธรรมะเนี่ยมันจะมีภาษาธรรมะค่อนข้างเยอะมากเลยเวลาเราไปเรียนภาษาธรรมะเนี่ยมันจะมีเหมือนของหลายๆชิ้นนะเรารวมหมดเลยของหลายๆชิ้นนี่ก็คือสิ่งถูกรู้ทั้งหมด ก็คือมีธาตุรู้เข้าไปรู้สิ่งถูกรู้ซึ่ง สิ่งถูกรู้มันก็คือสิ่งที่ปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกายอันนี้คือสิ่งภายนอกและคือใจก็คือสิ่งถูกรู้ภายใน ใจก็คือนามธรรมสิ่งถูกรู้ภายนอกก็คือรูปธรรมก็คือรู้รูปกับนามนั่นเอง รูปธรรมกับนามธรรมก็คือเป็นสิ่งถูกรู้พอเรารู้ความจริงว่ารูปธรรมและนามธรรมมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันไม่ใช่ตัวตน มันก็แค่รู้มันรู้มันก็จบไม่ต้องไปพิจารณาปรุงแต่งไม่ต้องไปคิดนึกด้วยเพราะการคิดนึกว่ากายนี้ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตายังเป็นความปรุงแต่งที่ยังต้องปรุงแต่งอยู่ ก็คืออยู่ในสังขารนั่นเองแต่ถ้าเรารู้เท่ารู้ความจริงว่าอ๋อสิ่งปรากฏเหล่านี้มันก็แค่สิ่งปรากฏที่ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนก็จบกันแค่นั้นเลยไม่ต้องไปนึกคิดอะไร เป็นแค่สิ่งปรากฏเป็นแค่สิ่งถูกรู้ที่ธาตุรู้เข้าไปรู้ความจริงเท่านั้นเองเนี่ยตาเห็นรูปเนี่ยมันก็แค่สิ่งปรากฏเนี่ยตาเห็นรูปเป็นแค่สิ่งปรากฏไม่ต้องพิจารณาว่ามันไม่เที่ยงเป็นทุกข์อนัตตามันแค่สิ่งปรากฏที่ไม่ใช่เราอ่ะมันแค่สิ่งปรากฏสิ่งปรากฏหมายถึงเป็นธรรมที่มันอยู่ภายนอกและมีธาตุรู้เข้าไปเห็นมันเนี่ยโคมไฟเนี่ยก็คือทำภายนอกสิ่งถูกรู้ถามว่าโคมไฟเป็นเราหรือเปล่า ไม่ใช่เรามันก็แค่สิ่งถูกรู้ที่ไม่ใช่เราพอมามองที่ร่างกายเนี่ยร่างกายนี่ก็สิ่งถูกรู้ เป็นสิ่งปรากฏเป็นสิ่งถูกรู้มันก็เหมือนกับโคมไฟร่างกายกับโคมไฟก็คือเรื่องเดียวกัน ก็เป็นสิ่งปรากฏเป็นสิ่งถูกรู้เพราะฉะนั้นเหมือนกันไหม มันก็คือไม่ใช่เรา มันต้องคิดพิจารณาอะไรหรือเปล่า ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันถึงเร็วไงเนี่ยโคมไฟร่างกายความคิดเรื่องเดียวกัน เป็นสิ่งถูกรู้ ความสุขความทุกข์ก็คือสิ่งถูกรู้ สิ่งถูกรู้ไม่ใช่เรามีธาตุรู้เข้าไปรู้จบ เก็ตไหม ตอบดังๆชื่นใจเป็นอรหันต์เลยนะตอนนี้ นะครับก็โอเคนั้นเดี๋ยวจริงๆ เหลือเวลา15 นาทีนะสำหรับผมนะเวลามีอีก15 นาทีเอ้ามีใครจะถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ มีไหม
มีไหมครับอ่านคำถามได้ครับ
อย่างนี้ค่ะอาจารย์คะสำหรับคนที่เรียน มาอาจจะสับสนเรื่องวิญญาณกับธาตุรู้ขออาจารย์อธิบายตรงนี้นิดนึงค่ะ
โอ้ ได้ครับคือจริงๆแล้วเนี่ยนะ ผมเคยคุยเรื่องนี้กับ <laughs> ครูบาอาจารย์หลายๆท่านนะฮะเขามีความสับสนเรื่องวิญญาณกับธาตุรู้ วิญญาณเนี่ยในทางเราเรียกรู้หนึ่ง นะฮะธาตุรู้เราเรียกรู้สองวิญญาณเนี่ยมันคือหนึ่งในขันธ์ห้าใช่ไหมฮะวิญญาณเนี่ยทำหน้าที่รู้กระทบทางอายตนะทั้งหก ทำหน้าวิญญาณเนี่ยมันเป็นชื่อใช่ไหมพอไปทำหน้าที่ทางตาเขาเรียก จักขุวิญญาณพอไปทำหน้าที่ทางหูเรียกโสตวิญญาณพอไปทำที่จมูกเรียกฆานวิญญาณพอไปทำหน้าที่ทางลิ้นเรียกชิวหาวิญญาณคือเรื่องเดียวกันนะแต่มันไปทำหน้าที่ตรงนี้เขาเลยเรียกอีกอย่างหนึ่งนึกออกไหมเหมือนตัวเราเนี่ย ทำหน้าที่เป็นพ่อก็ได้เป็นลูกก็ได้เป็นปู่ก็ได้ คือคนเดียวกันเนี่ยแหละแต่ไปทำหน้าที่ตรงไหนก็เรียกอีกอย่างหนึ่งเท่านั้นเอง เขาไปทำหน้าที่ตรงนี้เขาจึงเรียกชื่ออีกอย่างหนึ่งแต่เขาก็ทำหน้าที่แล้วเขาเกิดดับตัววิญญาณเนี่ยไปรับรู้กระทบจากการมองเห็นเนี่ย การเห็นแต่ละครั้งเนี่ยเห็นแล้วดับไปแล้วเห็นใหม่เกิดขึ้น เห็นแล้วดับไปเห็นใหม่เกิดขึ้น อันนี้เขาเรียกว่าการทำงานของวิญญาณขันธ์หรือเราเรียกว่ารู้หนึ่ง มันมีสิ่งถูกรู้อันได้แก่รูปารมณ์เนี่ยรูปารมณ์เนี่ยก็เกิดดับ ในขณะที่ตาเห็นรูปเนี่ยคือรูปารมณ์เนี่ยรูปมันเกิดดับเหมือนเคยเห็นแผ่นฟิล์มหนังสมัยก่อนเขาเป็นหนังอะว่ามันจะเป็นตัวตนที่มันขยับเขยื้อนได้มันอาศัยฟิล์มหนังที่หมุนไม่รู้กี่ตัวกี่ตัว นะก็คือภาพที่ปรากฏทางตาเนี่ยมันเกิดดับเกิดดับแล้วตัววิญญาณขันธ์เนี่ยที่ทำหน้าที่ทางตาที่เรียกว่าจักขุวิญญาณเนี่ยเขาก็ทำหน้าที่เห็นแล้วก็เกิดดับเกิดดับเกิดดับที่เมื่อกี้อาจารย์อมรพูด แต่มีอยู่ตัวหนึ่งที่มันรู้ตลอดเวลาไม่เกิดไม่ดับตรงนี้เราใช้ชื่อเรียกของเราว่าธาตุรู้ หรือรู้สอง แต่ไอตัววิญญาณขันธ์เราเรียกรู้หนึ่งเพราะฉะนั้นในขณะที่ทำงานเนี่ยมันจะมีรู้หนึ่งกับรู้สองทำงานซ้อนกันอยู่ รู้หนึ่งเขาก็รู้ไปแล้วเขาก็เกิดดับแต่ตัวรู้สองหรือตัวธาตุรู้เนี่ยเขารู้ซ้อนรู้หนึ่งอยู่แต่เขาไม่เกิดไม่ดับตัวนี้ไม่มีคนเห็น ไม่มีคนรู้ จึงคิดว่าการทำ ทุกครั้งเนี่ยที่เรามีการกระทบผัสสะเนี่ยเกิดดับตลอดเขาเข้าใจอย่างนั้น ใช่ส่วนที่เกิดดับคือขันธ์ห้าแต่มันมีอีกส่วนหนึ่งซึ่งเป็นอมตะธาตุที่ไม่เกิดไม่ดับคือตัวนี้แหละคือรู้สองหรือธาตุรู้ มันรู้ตลอดเวลา ตัวนี้ไม่มีคนเห็นเนี่ยถ้าใครได้มาเห็นธาตุรู้นั่นเข้าสู่เส้นทางของอริยมรรคแล้ว เป็นเข้าสู่เส้นทางอริยมรรคก็คือเห็นพระนิพพานนั่นแหละพระนิพพานนี่คืออมตะธาตุที่ไม่เกิดไม่ดับตัวที่รู้สองเนี่ยแหละคือพระนิพพาน เข้าใจไหมครับ ตัวอมตะธาตุที่เป็นตัวรู้และตัวนี้มันมีของเราอยู่แล้วเราไม่ต้องไปตามหาพระนิพพานข้างนอก มันไม่ได้เป็นธรรมภายนอกมันเป็นธรรมที่มีอยู่แล้วจริงๆร่างกายเราเนี่ยมันประกอบไปด้วยจิตเจตสิกรูปและนิพพานอยู่ในตัวของเราเองถ้าว่าโดยอภิธรรม จิตก็คือตัววิญญาณขันธ์เจตสิกก็คือตัวเวทนาสัญญาสังขาร แล้วก็มีจิตเจตสิกรูปก็คือร่างกาย นิพพานก็คืออายตนะที่รู้ซึ่งอายตนะนิพพานรู้เนี่ยมันจะรู้แบบอมตะธาตุที่ไม่มีการเกิดไม่มีการดับเนี่ยอยู่ในตัวเราหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวปรมัตถธรรมสี่คือจิตเจตสิกรูปนิพพานอยู่ในตัวเราแล้ว ไม่ต้องไปหานิพพานตรงไหนมันอยู่ที่ธาตุรู้เนี่ยแหละ เข้าใจไหมครับ เงียบแปลว่าเป็นใบ้แปลว่าเข้าถึงธาตุรู้แล้ว อาจารย์แม่ตีจะถามเพิ่มไหมฮะเชิญครับ
จะถามเพื่อว่าเราตัวเองเข้าใจถูกหรือเปล่าอย่างนี้นะคะ อย่างที่อาจารย์อมรบอกว่ามองลืมตา นะคะ ทุกคนลองทำตามก็ได้ลืมตา อันนี้แสดงว่าวิญญาณ
วิญญาณขันธ์กำลังทำหน้าที่
ค่ะ อันนี้คือวิญญาณนะคะ
แล้วมีธาตุรู้กำลังทำหน้าที่ซ้อนตัววิญญาณ
แล้วเราก็รู้ว่าลืมเห็น
รู้ว่าเห็น
อันนี้คือธาตุรู้
ก็คือตัวโสตะตัวจักขุวิญญาณเขาทำหน้าที่ อันนี้คือตัวเกิดดับนะตอนที่เห็นนะแล้วก็มีธาตุรู้เขาทำหน้าที่รู้อีกทีว่าเห็นรู้ตัววิญญาณขันธ์อีกทีหนึ่ง
แต่ ก็แสดงว่าเวลาที่เรามองเราเห็นเรารู้แสดงนี่คือวิญญาณ
มันมีวิญญาณขันธ์กับธาตุรู้ธาตุรู้จะทำหน้าที่รู้ตัววิญญาณขันธ์ทำหน้าที่เห็น
ก็รู้ว่ามันลืมตา
รู้ว่าเห็น รู้ว่าเห็น
แล้วก็เวลาหลับตา
แล้วเวลาหลับตาก็รู้ว่าหลับตาใช่
ก็รู้ว่าหลับตา คือนี่คือธาตุรู้
นี่คือธาตุรู้
โอเคค่ะ สาธุค่ะ
เช่นกันในกรณีหูจมูกลิ้นกายก็เช่นกันเลย เพราะฉะนั้นธาตุรู้เขาจะรู้ตลอดเวลาในขณะที่ตัววิญญาณขันธ์เขาทำหน้าที่เป็นครั้งคราวทำหน้าที่แล้วดับ เกิดดับเกิดดับ แบบนั้น ครับ มีไหมฮะมีใครจะถามเพิ่มเติมไหม เงียบ
เงียบ
บรรลุหมดแล้ว
โอ้ อ่อน
นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงต่อไปนะครับเราก็จะมีการจัดแบ่งกลุ่มตอนนี้ว่าก็มีคนที่บอกเมื่อกี้ยกมือว่าไม่เห็นธาตุรู้มีกี่คนไหนช่วยยกมือหน่อยครับ อีกทีหนึ่งครับ
ยกเลยครับใคร
เอายกเลยครับที่ใครยังไม่เห็นธาตุรู้
ยังเห็นภาพ ถ้ารู้ไม่ชัดเจน
เอาอย่างนี้ทั้งหมดมีกี่คนนะฮะคุณลี
ยกเลยเห็นไหม
ทั้งหมดมีกี่คนนะคุณลีอยู่ไหม
อีเห็นยังเห็นยัง
เราแบ่งเป็นกลุ่มละ10 คนแต่คนที่ไม่เห็นธาตุรู้มารวมกันเป็นชุดเดียวกัน ดีไหมครับเอาแบ่งเป็น4 กลุ่มนะครับ4 กลุ่มนับ1 ถึง 10ลองแบ่งกลุ่มนะคุณหยอง
เชิญนับเลยครับ
ลองนับดูแล้วก็แบ่งเอาเป็นคนที่ไม่รู้เลยเอาอยู่เดี๋ยวแบ่ง
เอาคนไม่รู้เลยออกมาก่อนดีไหมครับ
เอาไม่ออกเอามาก่อนดีกว่าคนที่ไม่รู้เลย
คนไม่รู้เลย
คนที่ไม่เคยรู้เลยเอาแยกออกมาเลยครับแยกออกมาเลย
เดินแยกมาเลยที่ว่ายังเห็นไม่ชัดเจนนะฮะ
นะฮะ
ที่ยัง
อ๋อครับ ครับก็ต้องตอนนี้นะครับเป็นการแยกกลุ่มนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทาง ทีมงานไลฟ์สดของคุณทางคุณน้ำเย็นนะครับกับคุณแบมนะครับและทีมงานทุกท่านนะครับตอนนี้จะเป็นช่วงการแบ่งกลุ่มต้องขอ จบรายการสักเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยพบกันใหม่นะครับใน